Brand Inside Podcast. It's what you're listening to.
เรียนรู้เทคนิคอ่านหนังสืออย่างไรในวันที่ชีวิตมีแต่เรื่องเครียดๆสวัสดีครับ คุณกำลังฟัง Brand Inside Podcast กับผมตาว Brand Inside ครับ
สวัสดีครับ และผมเมธ Brand Inside ครับ แหมวันนี้เรา ออกจากเรื่องของความเป็นโควิดไปบ้างนะ เรามาพูดถึงเรื่องการอ่านหนังสือ แต่ว่าก็ยังมีแถมท้ายในวันที่เครียดๆอย่างเช่น ช่วงเวลานี้ก็เชื่อว่าหลายคนน่าจะเครียดแหละ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความปลอดภัยในชีวิตในโรคระบาดทั้งหลาย หรือว่าเรื่องของการงาน เรื่องของเศรษฐกิจอะไรอย่างนี้เนาะ มันก็เครียด
วันนี้ก็เลยอยากจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับการอ่านหนังสือให้ทุกคนฟังครับพี่เมธ
แต่ก่อนจะเล่าเดี๋ยวก็ออกตัวเหมือนเดิมนะครับ ว่าเราจะเป็น Brand Inside Podcast from Home นะครับ ดังนั้นถ้า มีปัญหาติดขัดอะไรบ้างก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ
ครับผม
มา ทำไมอยู่ๆตาวถึงหยิบเอาเรื่องของเทคนิคการอ่านหนังสืออะไรเงี้ยมาเล่าวันนี้ทำไมถึงหยิบเรื่องนี้มา
ผมรู้สึกว่าการอ่านหนังสืออ่ะมันอยู่ ในชีวิตประจำวันของเราทุกคนอยู่แล้วว่ะพี่เมธ บางคนมันก็เป็นงานอดิเรกที่ทำเพื่อคลายเครียดหรือบางคนก็ชอบอ่านหาความรู้อะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็อาจจะมีบางอย่างเหมือนกันที่ทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเราไม่ได้อยากอ่านหนังสือในช่วงเนี้ย ก็เลยอยากจะมาคุยเทคนิคกันว่าเอ้ยถ้าวันที่เราเครียด หมดแรงหมดกำลังใจไม่รู้จะทำอะไรดีอ่ะเราจะเริ่มอ่านหนังสือกันยังไงดี
อันนี้ก็ ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่เป็นนักอ่านหรือชอบอ่านอยู่แล้วก็ถือว่าก็ดีนะครับ แต่ว่าใครที่ ไม่เคยไม่นิยมอ่านหนังสือหรือว่าไม่ได้อ่านหนังสือมาก่อนอยู่แล้วเนี่ยอยากให้ลองนะ เพราะว่าการได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพิ่มเติม หรือการได้เสริมความรู้เดิมที่มันมีมากขึ้นน่าจะเป็นเรื่องที่ดี อย่างน้อยวันนี้ลองมาฟังเราสองคนดูว่าเฮ้ยเรามีเทคนิคอะไรยังไงในการมาเล่าให้ฟังว่าจะอ่านหนังสือยังไงให้มันในวันที่มันมีเรื่องเครียดๆเยอะๆอย่างนี้ อ่ะเริ่มยังไงดีครับ
อยากเริ่มเล่าสถิติการอ่านหนังสือของคนไทยก่อนครับพี่เมธว่าเอ้ยเราอ่านเยอะอ่านน้อยมากแค่ไหนอะไรเงี้ย
ครับ
ที่ผ่านมาเชื่อว่าทุกคนน่าจะเคยได้ยินว่าคนไทยอ่านหนังสือปีละ8บรรทัดเนาะ
ไอประโยคเนี้ยผมไปลอง search ใน Google ดูคร่าวๆนะ มันไม่มีที่มาไม่มีที่ไปไม่รู้ว่าใครเป็นคนพูด แต่ พอพูดมาแล้วมันกลายเป็นวลีที่ หลายๆคนเชื่อตามนั้นน่ะว่าคนไทยอ่านหนังสือน้อยอ่ะ คือเหมือนเทียบว่าอ่านหนังสือน้อยแต่ปีละ8บรรทัดครึ่งนี่มันน้อยเกินไปป่ะ
น้อยไปน้อยแบบมากๆเอาจริงๆผมมองว่าแค่เราเปิดหนังสืออ่าน อะไรสักอย่างในหนึ่งเล่มในรอบปีอ่ะครั้งเดียวมันก็ต้องเกิน8บรรทัดแล้วเปล่ามันไม่มีทางที่เราจะอ่านได้แค่ปีละ8บรรทัดหรอก
หน้าเดียวก็เกินละ
หน้าเดียวบางเล่ม20-30บรรทัดงี้มันไม่มีทางหรอก8บรรทัดน่ะ
ปั๊บเกินแล้วถือว่าหมดโควต้านะปีนี้
อืม หมดโควต้าแล้วไม่อ่านแล้วอะไรอย่างงี้
อ่ะแล้ว
แต่
สถิติที่ตาวไปเจอมาเขาว่าไงครับ
สถิติของสำนักสถิติแห่งชาติอะครับกับ TKPark ที่เขาทำสำรวจร่วมกันนะเนาะ เขาพบว่าคนไทยจริงๆแล้วอ่ะอ่านหนังสือปีละตั้งเฉลี่ยนะ80นาทีต่อวันเลยพี่เมธ
80 นาทีต่อวันนี่เกือบชั่วโมงครึ่งเลยนะ
ใช่1ชั่วโมง20นาทีต่อวันเลยถือว่าเยอะมากอันนี้คือค่าเฉลี่ยนะแต่ว่าถ้า
ครับ
ที่อ่านเยอะจริงๆก็จะต้องเป็นเด็กในวัยเรียนเนาะพวกเยาวชนอะไรเงี้ยเขาก็อ่าน109นาทีต่อวัน
ครับ
แต่พออายุมากขึ้นในวัยทำงานก็อ่านเหลือแค่77นาทีต่อวันแล้วก็คนสูงอายุอ่านน้อยสุดอ่านแค่47นาทีต่อวันเอง
ถ้ามองตรงนี้เนี่ยลองมาลองดูตัวเลขที่ตามเล่าให้ฟังเนี่ยเยาวชนอ่าน109นาทีต่อวันเป็นเรื่องเข้าใจได้เพราะว่าเขาเรียนหนังสือเขาอยู่กับหนังสือตลอดเวลาหรือเขายังต้องทำหาความรู้เพิ่มเติมทำวิจัยหรืออะไรก็แล้วแต่การอ่านหนังสือ109นาทีต่อวันถือว่าเป็นเรื่องที่
อืม อืม อืม
ผมว่าอาจจะยังน้อยไปนิดนึงด้วย
อ่า
วัยทำงานเนี่ยเข้าใจได้77นาทีผมว่าโอเคแล้วเพราะว่า คุณต้องเดินทางคุณต้องทำงานคุณมีเรื่องให้คิดเยอะมากมายเนี่ย77นาทีต่อวันเนี่ยถือว่า เหมาะสมสำหรับวัยทำงานอันนี้ในความรู้สึกผมนะแต่ผู้สูงอายุสำหรับบ้านเราเนี่ย
อืม
ผมเข้าใจว่า เราจะได้ยินเยอะๆว่าเวลาคนต่างชาติที่เป็นแบบคนอายุมากๆแล้วอ่ะ
อืม
เขามักจะนิยมอ่านหนังสือนะคือแบบ คือเราถ้าเราอายุมากขึ้นเราน่าจะมีเวลาที่จะใช้เวลาในการอ่านหนังสือมากขึ้น
ใช่ผมก็เคยคิดแบบนั้น
แต่นี่ก็เป็นแค่ความคิดที่เราสรุปเอาเองนะเราไม่ได้หมายความว่าเราก็อาจจะไม่รู้ว่าอย่างเช่น ผู้สูงอายุในบ้านเราอาจจะไม่ได้มีเวลาว่างมาอ่านก็ได้แบบว่ายังทำงานอยู่
อืม
หรืออะไรอันนี้ก็ยังไม่รู้แต่ว่าเอาเป็นว่านี่คือข้อมูลที่สำนักงานสถิติเขากับอะไรนะ TKPark ใช่ไหมเขารวบรวมมา
ใช่เขาร่วมกันทีนี้คำถามต่อมาก็คือเราอาจจะเข้าใจว่าเอ้ยเฉลี่ย80นาทีต่อวันของคนไทยทุกช่วงวัยอ่ะเอ้ยมันฟังดูเหมือนมันน้อยว่ะแต่อยากจะเสนอข้อมูลสถิติอีกด้านหนึ่งว่า คนต่างชาติอ่ะในแต่ละประเทศอ่ะเขาอ่านหนังสือกันมากน้อยแค่ไหนเหมือนกัน ก็เลยหยิบมา4ประเทศให้เล่าให้ฟังก็อินเดียพี่เมธ
ครับ อันนี้เป็นการสำรวจของอะไรยังไง
เป็นการรวบรวมข้อมูลของเว็บไซต์ World Atlas ครับ ซึ่งไอ้ World Atlas เนี่ยเขาก็จะไปเอาข้อมูลสถิติของแต่ละประเทศที่เขารวบรวมกันมาเองเนี่ยเอามาใส่ไว้ในเว็บเขา
อืม
สถิติการอ่านเนี่ย ของอินเดียเนี่ยอ่านมากที่สุดในโลกอยู่ที่10ชั่วโมงต่อสัปดาห์
อ๋อ
อืม ส่วนของไทยที่เราเข้าใจว่าเอ้ยมันน้อยว่ะ80นาทีต่อวันอ่ะจริงๆแล้วคนไทยอ่านตั้ง9ชั่วโมง24นาทีต่อสัปดาห์นะก็คือเป็นอันดับ2รองจากอินเดียนั่นแหละ
เดี๋ยวตาวจะบอกว่าถ้าจากข้อมูลเนี่ยคนไทยอ่านหนังสือมากเป็นอันดับ2ของโลกเลยนะ
อืม ใช่มากเป็นอันดับ2ของโลกซึ่งตอนแรกผมก็เอ้ยผมก็ไม่มั่นใจว่าไอ้9ชั่วโมง24นาทีอ่ะตัวเลขเนี้ยมันถูกมากน้อยแค่ไหนวะผมก็เลยเอา80นาทีอ่ะพี่เมธเอาไปคูณให้มันกลายเป็น7วันเนาะเป็น1สัปดาห์เออมันก็ได้ประมาณเนี้ย9ชั่วโมงกว่าๆ 9.3 9.4 ชั่วโมงต่อสัปดาห์เว้ยมันก็เออข้อมูลมันก็ใกล้เคียงนะ
มัน
อืม
สอดคล้องกันระหว่างข้อมูลจาก World Atlas กับข้อมูลจากสำนักงานสถิติเราเนี่ยเฮ้ยมันดูมันตรงกัน
ใช่ ใช่มันตรงกันเว้ย แล้วจีนอ่านรองจากไทยเป็นอันดับ3ของโลกก็คือ8ชั่วโมงต่อสัปดาห์ อันเนี้ยคือกลุ่มประเทศที่เขาอ่านค่อนข้างเยอะ3ประเทศแรก
ครับ
แล้วผมก็เลยลองเลื่อนลงไปดูท้ายตารางว่าเอ้ยประเทศที่อยู่ท้ายตารางอ่ะเขาอ่านกันกี่ชั่วโมง ปรากฏว่าอเมริกาสหรัฐอเมริกาเขาอ่านแค่5ชั่วโมง24นาทีต่อสัปดาห์เอง อืม ไต้หวันยิ่งน้อยไต้หวันอ่านแค่5ชั่วโมงต่อสัปดาห์
ก็จะบอกว่า ถ้าอ่านให้ได้5ชั่วโมงต่อสัปดาห์จริงๆก็ไม่น้อยแล้วนะใช่ไหมอันหมายถึงว่า
อืม
ถ้า ก็ถือว่าคุณอ่านอ่ะมันก็อ่านแล้วล่ะแต่ว่าไทยเนี่ย 9.2 ชั่วโมงประมาณ9ชั่วโมงต่อสัปดาห์เนี่ย นี่มันกำลังจะลบล้าง วลีเดิมๆเลยนะที่บอกว่าอ่านคนไทยอ่านหนังสือปีละ8บรรทัดครึ่งอะไรเนี่ยนี่มันลบล้าง
อืม
ความคิดหรือความชุดความรู้เดิมๆไปเลยนะเนี่ย
ใช่ ซึ่ง ผมก็รู้สึกว่า อันเนี้ยคือจากที่ผมสังเกตเองนะ ไอ้ประเทศที่อยู่หัวตารางที่อ่านหนังสือเยอะเยอะเยอะอะพี่เมธ ทำไมผมมองอ่านชื่อประเทศแล้วมันเป็นประเทศที่แบบกำลังพัฒนาซะส่วนใหญ่ก็ไม่รู้แต่ไอ้ประเทศที่อยู่ท้ายตารางที่แบบอ่านน้อยกว่าประเทศอื่นอะเอ้ยมันมีทั้งเกาหลีญี่ปุ่นอเมริกาไต้หวันอะไรพวกเนี้ยผมก็เอ้ยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมประเทศแบบเนี้ยเขาดันอ่านน้อยกว่าเรา
คือความจริงมันจะมีเรื่องหนึ่งที่น่าเสียดายคือเราก็คงไม่รู้ว่า ไอ้ตัวเลขที่โผล่มาเยอะๆเนี่ย
อืม
มันอ่านอะไรอ่ะ
อ่าใช่
งั้นเขาถามตาวเลยก่อนว่าเขามีบอกไหมครับว่า ย้อนกลับไปที่สำนักงานสถิติที่บอกว่าคนไทยอ่านหนังสือเฉลี่ย80นาทีต่อวันเนี่ยเขาบอกไหมว่าต้องอ่านอะไรอ่ะหมายถึงว่า
อืม
ต้องอ่านเป็นหนังสือที่เป็นเล่มๆเท่านั้นหรือเปล่าหรือว่า
อืม
อ่านอะไรก็ได้หรือยังไง
เขาไม่ได้บอกตรงๆว่าเขาเก็บสถิติจากการอ่านแบบอ่านหนังสือหนังสือพิมพ์นิตยสารที่ต้องเป็นในลักษณะแบบเป็นเล่มๆหรือเปล่าหรือว่าหมายถึงว่า เราไปอ่านแบบเข้าเว็บแล้วเราอ่านอะไรยาวๆสักเรื่องนึงอันนี้เขาไม่ได้บอกแต่ มันมีส่วนที่เขาถามคำถามว่าเป็นสถิติแสดงว่าเอ้ยทำไมคนที่ไม่อ่านหนังสืออ่ะทำไมคุณถึงไม่อ่าน
เอาเวลาไปทำอะไร
มันดันมี ใช่มันดันมีตัวเลือกแบบเล่นโทรศัพท์เล่นโซเชียลมีเดียอะไรพวกเนี้ยซึ่งผมก็เลยรู้สึกว่า เออบางทีเขาอาจจะสำรวจเฉพาะการอ่านหนังสือจริงๆก็ได้เพราะ เออ เราเล่นเน็ตเราก็สามารถหาอ่านความรู้ในอินเทอร์เน็ตได้เหมือนกัน อืม
หรืออีกมุมนึงการสำรวจอาจจะหมายความว่า ถ้าคุณเข้าเว็บไซต์หาความรู้เนี่ยหรือว่าเข้าไปอ่านข่าว หรืออะไรอย่างเงี้ยถือว่าไม่เกี่ยวนะแต่ถ้าเข้าไปโซเชียลมีเดียอันนั้นถือว่าไม่นับก็ได้นะหมายถึงว่าวันวันนึงก็นั่งไถหน้าฟีดไปเรื่อยๆคอมเมนต์ชาวบ้านหรือว่าโพสต์
อืม อืม
ระบายความรู้สึกส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยแบบนี้อาจจะไม่นับแหละแต่ว่า
อืม
ถ้าคุณอย่างเช่นเข้าเว็บไซต์ที่เป็นแบบลักษณะของข้อมูลข่าวสารที่อ่านข้อมูลเพิ่มเติม ถ้ายกตัวอย่างอย่างเช่นผมอ่านข่าวล่าสุดผมอ่าน CPTPP เรื่องของการเมล็ดพันธุ์เรื่องของข่าวเรื่อง กฎระเบียบของ UPOP อะไรอย่างเงี้ย ก็เราก็ได้ความรู้มากขึ้นว่า
อืม
เอ้ยทำไมเขาถึงต่อต้านกันทำไมมันมีข้อดีข้อเสียยังไงเพื่อเราจะได้นำมาพิจารณาว่าเราควรจะ สนับสนุนหรือต่อต้านหรือยังไงไหมอันนี้ผมก็น่าจะถูกรวมอยู่ใน80นาทีต่อวันด้วยนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เราไม่เคยรู้มาก่อนไงมันก็เป็นความรู้เหมือนกัน
อืม อืมก็เป็นไปได้
เอาเป็นว่าในที่เราหาข้อมูลมาเขาอาจจะไม่ได้ระบุชัดเจนใช่ไหมว่ามันเป็นต้องการอ่านหนังสือเล่มๆเท่านั้นหรือเปล่าหรือว่ายังไงแต่ว่าเอาว่าอย่างน้อยเราก็คิดเอาเองแล้วมันคือการอ่านหาข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยแหละ
การอ่านหนังสืออะครับพี่เมธ มันมีมหาเศรษฐีหรือว่าบุคคลที่เขาแบบประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจอะของคนทั่วโลกเลยนะ หลายคนเหมือนกันที่มีพื้นฐาน ชอบอ่านหนังสือเป็นกิจกรรมแบบ กิจกรรมที่เขาชอบทำในชีวิตประจำวันนะครับพี่เมธ
ครับ
อย่างเช่นบิลเกตบิลเกตเขาบอกว่าเขาเนี่ยอ่านหนังสืออะ50เล่มต่อปีเลยนะ
50เล่มต่อปีนี่ก็ เฉลี่ยก็ประมาณเดือนละ4เล่ม5เล่มอ่ะ
ใช่เดือนละ4 ถึง 5เล่มซึ่งเอาจริงๆสำหรับผมอะเยอะนะเพราะว่าผมอะไม่ได้เป็นคนอ่านหนังสือเยอะขนาดนั้นไง
ของผมนี่เดือนนึงเอาให้จบเล่มนึงนี่ยังลำบากเลยอ่ะถ้าพูดตรงๆ
ถ้าไม่ใช่เรื่องที่สนใจจริงๆก็ไม่ค่อยอยากจะอ่านเท่าไหร่อย่างบิลเกตอะพี่เมธเขามี เว็บไซต์เป็นบล็อกส่วนตัวของเขาเนาะ gatesnote.com ใช่ป่ะเขาก็จะมีแนะนำหนังสือที่เขาอ่านแบบเป็นประจำในแต่ละปีอะ น่าจะเป็นช่วงซัมเมอร์มั้งที่เขาจะชอบออกมาบอกว่าเอ้ยปีนี้เขาอ่านหนังสืออะไรบ้างเขาก็จะแนะนำมาปีละประมาณ5-6เล่มถ้าใครสนใจก็สามารถเข้าไปเปิดดูในเว็บไซต์ของบิลเกตดูได้เขาจะบอกตลอดว่าเออเขาอ่านหนังสืออะไรบ้างเขาดูหนังอะไรอะไรอย่างเงี้ยอืม
ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดใครสนใจสามารถอ่านใน Brand Inside ก็ได้นะ เพราะว่า
อืม
นักเขียนเจ้าประจำเราคนนึงที่ติดตามบิลเกตก็คือบอย Brand Inside เนี่ยแหละ ก็
อืม
ชอบไป เอาเรื่องเนี้ยว่าบิลเกตแนะนำหนังสืออะไรเนี่ยก็เอามาแนะนำต่ออยู่ในเว็บไซต์ของเราด้วยเหมือนกัน
อืมใช่ คนที่สองที่อ่านหนังสือเยอะก็คือเพื่อนของบิลเกตส์นั่นแหละวอร์เรนบัฟเฟตเขาก็อ่านเยอะแต่ว่าคนนี้เขาเป็นนักลงทุนเนาะเขาก็จะเน้นแบบอ่านหนังสือพิมพ์อ่านบทวิเคราะห์เศรษฐกิจซึ่งอ่านเยอะมากเขาบอกว่าเขาใช้เวลา5ชั่วโมงต่อวันในการอ่าน
เฮ้ยโอ้โหเมื่อกี้เนี่ยผลสำรวจของ World Atlas เนี่ยบอกว่าคนอเมริกันเนี่ยอ่านประมาณ5ชั่วโมงกว่าๆต่อสัปดาห์ แต่วอร์เรน
ใช่
บัฟเฟตต์คนเดียวเนี่ยเขาอ่าน5ชั่วโมงต่อวันนะ
เขาอ่านจนจะเป็นอาชีพเขาแล้วอ่ะพี่เมธ
ว่าจะพูดว่านี่เขาอ่านหนังสือเป็นอาชีพก็ได้นะ
เออเขาอ่านหนังสือเป็นอาชีพแต่ด้วยความที่เขาเป็นนักลงทุนละมั้งการอ่านเยอะก็คือเขารู้เยอะไง คงเอาข้อมูลไปใช้อะไรเงี้ยเออมันก็อาจจะไม่แปลกสำหรับคนแบบเขาที่จะอ่านตั้ง5ชั่วโมงอะไรเงี้ย
อืม
ส่วนมาร์คซักเคอร์เบิร์กก็อ่านหนึ่งเล่มใน2สัปดาห์
ก็แสดงว่าเฉลี่ยประมาณเดือนละ2เล่ม
เดือนละ2เล่มเอาจริงๆผมมองว่าเดือนละ2เล่มอ่ะดูมีความเป็น
อืม
คนธรรมดาคนหนึ่งมากที่สุดที่แบบจะอ่านได้อะไรเงี้ยอืม
ของเราเดือนหนึ่งเล่มหนึ่งยังลำบากเลยนี่แล้วเราก็ น้อยไปหน่อยวะ
อืม เอาจริงๆผมว่ามันก็แล้วแต่คนอ่ะถ้าไม่ได้ชอบอ่านมันก็ยากเนาะ
แต่ว่าที่เราเล่ามาทั้งหมดเนี่ยเราไม่ได้หมายความว่ามหาเศรษฐีทั่วโลกเขาอ่านหนังสือแล้วเราจะต้องไปอ่านตามเขาแล้วเราจะประสบความสำเร็จตามเขาหรือเปล่าอันนี้ไม่เกี่ยวกันแต่ว่าถ้าอยากจะยกตัวอย่างให้ฟังว่าเนี่ยก็
อืมเกี่ยว
การอ่านหนังสือมันอาจจะเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตก็เป็นไปได้
อืมใช่ก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันแต่ว่าที่อยากจะเล่าต่อไปก็คือบางครั้งอ่ะ ถึงเราจะเป็นคนชอบอ่านหนังสืออ่ะพี่เมธแต่การใช้ชีวิตประจำวันของเราอ่ะ เราไม่ได้ happy ตลอดแบบทั้งวันทั้งคืนอ่ะเราอาจจะเจอเรื่องเครียดๆไปทำงานเจอความกดดันความกดดันทางเศรษฐกิจการใช้ชีวิต มีปัญหากับคนในครอบครัวเดินทางนู่นนี่นั่นอย่างนั้นก็ได้เหมือนกันเราก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยงานอดิเรกของเราซึ่งมันเคยเป็นการอ่านหนังสืออ่ะเราอาจจะรู้สึกแบบ เฮ้ยเราไม่ happy กับการอ่านหนังสืออีกแล้วอะไรเงี้ย ก็เลยอยากจะมาชวนคุยว่า เราจะมีเทคนิคในการสร้างแรงบันดาลใจที่จะอ่านหนังสือยังไงถ้าสมมติว่าในช่วงนั้นอ่ะเรากำลังเครียดอยู่
ทำยังไงครับ
อย่างแรกเลยครับพี่เมธ ต้องบอกก่อนว่าให้คิดก่อนเลยว่าการอ่านหนังสือเยอะๆอ่ะมันไม่ได้บ่งบอกถึงคุณภาพเสมอไปเว้ย
อ้าวถ้าพูดอย่างนี้แปลว่าเมื่อกี้บิลเกตอ่าน50เล่มต่อปีหรือว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์อ่านหนังสือพิมพ์5ชั่วโมงต่อวันเนี่ย มันอาจจะไม่ได้เป็น บ่งบอกว่ามันเป็นคุณภาพ
มันอาจจะไม่ใช่เรื่องดี ที่ต้องการจะสื่อก็คือในช่วงเนี้ยพี่เมธเคยเห็น challenge ใน Facebook ป่ะที่เขาจะชอบแบบแท็กแล้วส่งต่อว่า ให้แชร์จำนวนหนังสือที่อ่านในแต่ละปีให้ส่งต่อหนังสือที่อยากให้คนอื่นอ่านนู่นนี่นั่นอ่ะ
เคยเห็นอยู่
เออซึ่งจริงๆอ่ะเราไม่จำเป็นต้องไปทำตามกระแสพวกนั้นอ่ะถ้าหนังสือเล่มที่ คนแนะนำมาคนที่เขาแท็กเรามาใน Facebook อ่ะเออ มันไม่ได้ตรงกับความสนใจเราเสมอไปอ่ะ
อืมเออแต่อันนี้ถ้าเกิดจะพูดจริงๆแม้แต่แบบบิลเกตเองเนี่ยที่อย่างที่ตาวเล่าให้ฟังว่าเขาจะออกมาแนะนำหนังสือที่เขาอ่าน
เออ อืม
ปีหนึ่งเขาก็จะแนะนำอยู่ประมาณ4-5เล่มนะประมาณห้าเล่มถ้าผมจำไม่ผิด แปลว่าต่อให้เขาอ่านมา50เล่มต่อปีก็จริงอ่ะ
อืม
แต่เขาก็อาจจะเลือกแนะนำแค่ประมาณ5เล่มเท่านั้นเอง
แล้วไอ้ที่เขาเลือกแนะนำอ่ะผมมองว่ามันต้องเป็นเรื่องที่เขาชอบจริงป่ะมันเลยแบบเอ้ยเล่มเนี้ยควรแนะนำให้คนอื่นอ่าน
ใช่ก็แปลมันก็ตรงกับที่ตาวบอกว่าการอ่านมากๆไม่ได้แปลว่ามันเป็นการอ่านที่มีคุณภาพเสมอไปอืม
ใช่ ก็ สิ่งที่จะบอกก็คือถ้าอยากอ่านหนังสืออ่ะก็ตั้งคำถามกับตัวเองดีกว่าว่าทำไมถึงอยากอ่านหนังสือเล่มนี้ ให้ลองคิดก่อนว่าเอ้ยอ่านดีไหมลองดูหลังเล่มก่อนไหมว่าเรื่องย่อเป็นยังไงลองแบบพลิกไปพลิกมาก่อนถ้าคิดว่าเอ้ยเล่มนี้แหละชอบสนใจค่อยเริ่มอ่านแบบจริงจังตั้งแต่แบบหน้าแรกจนหน้าสุดท้ายอะไรเงี้ย
อ่านี่พอจะเริ่มอ่านแล้วมีคำแนะนำยังไงอีกครับ
ต่อไปก็คือ ถ้าอ่านแล้วไม่ชอบก็แค่หยุดอ่านก็ได้ครับพี่เมธ
แค่นี้เลยเหรอ
ถ้าสมมติว่าเราจากข้อแรกใช่ปะถ้าสมมติว่าเราคิดว่าเราลองหยิบหนังสือขึ้นมาหนึ่งเล่มเราถามตัวเองแล้วว่าเอ้ยเราสนใจเล่มนี้ว่ะแต่ปรากฏว่าถ้าเราเริ่มอ่านไปแล้วอ่ะ เฮ้ยเราไม่ได้ชอบมันจริงๆอ่ะพี่เมธ เราก็แค่
อืม
หยุดอ่านก็ได้มันไม่ใช่เรื่องผิดมันไม่ใช่แบบจะต้องรู้สึกผิดว่าเอ้ยเราอ่านหนังสือไม่จบ คือบางครั้งอ่ะคนที่อ่านหนังสืออ่ะพี่เมธคนที่ชอบอ่านหนังสืออ่ะเขาจะมีความแบบ ซื้อมาแล้วอ่ะต้องอ่านให้จบต้องใช้ความพยายามนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ซึ่งจริงๆอ่ะผมมองว่า มันไม่จำเป็นอ่ะถ้าไม่ชอบเราก็หยุดอ่านก็ได้อืม
จริงๆหนังสือก็เหมือนซีรีส์อะเหมือนหนังอ่ะมันไม่สนุกไม่ต้องฝืน
อืม ใช่แล้วเขาก็บอกเพิ่มว่า ถ้าเราอ่านเราไม่สนุกเราไม่จำเป็นต้องหยุดอ่านแบบทั้งเล่มก็ได้นะพี่เมธเราจะข้ามย่อหน้านั้นก็ได้โดยเฉพาะหนังสือนิยายโดยเฉพาะหนังสือนิยาย บางทีอ่ะในนิยายหนึ่งเล่มใช่ป่ะ มันจะมีย่อหน้าหรือว่าบทหนึ่งที่เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันไม่เห็นสนุกเลยอ่ะ เราก็สามารถข้ามบทนั้นย่อหน้านั้นอ่ะไปที่ ส่วนถัดไปของหนังสือก็ได้
เฮ้ยอย่างนี้ได้ด้วยเหรอเอาจริงๆนะตั้งแต่อ่านหนังสือมาไม่เคยทำอะไรอย่างนี้เลยเพราะว่า กลัวกลัวว่าเราจะสูญเสีย detail รายละเอียดอะไรบางอย่างไปไม่เคยข้ามเลยนะ
อืม
แต่มีคำแนะนำให้ข้ามได้ด้วยเหรอ
ใช่ข้ามได้แล้วเอาจริงๆผมอ่ะเพิ่งทำไปเรื่องข้ามแบบบางส่วนของหนังสือผมอ่านนิยายใช่ไหมผมอ่านแฮร์รี่พอตเตอร์บางทีในนิยายอ่ะบรรยายอะไรก็ไม่รู้อ่ะยืดมากน่ารำคาญผมก็โอเคข้ามย่อหน้านี้ไปช่างมันไปอ่านย่อหน้าอื่นต่อ
แบบเขาเรียกว่ามันเว่นเวอร์มัน
เออใช่มันเวิร์เวอร์
ก็ข้ามซะเลย
เออก็ข้ามไปเลยอันถัดไป ถ้า อย่างที่บอกอะว่าเราไม่มีแรงบันดาลใจอ่านหนังสือในช่วงเครียดๆใช่ป่ะครับพี่เมธ อืมสิ่งที่เราควรหลีกเลี่ยงก็คืออย่าไปหาเรื่องที่มันเครียดๆเข้ามาอ่านเพิ่ม
อย่างนี้ต้องห้อยท้ายนิดนึงว่า อย่าไปหาเรื่องเครียดๆมาอ่านถ้าคุณไม่ชอบใช่ไหม
ใช่
ถ้าบางคนชอบเรื่องเครียดๆแล้วอยากจะอ่านแล้วโอเคกับมันก็อ่านไปเลยแต่
สมมุติว่า อืม ได้อย่างก็ได้เหมือนกัน
คำแนะนำของเราคืออย่าไปหาเรื่องเครียดๆมาเพิ่มให้กับตัวเพราะตอนนี้เราก็เครียดอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
ใช่โดยเฉพาะคนที่ คิดว่าการอ่านหนังสือเป็นงานอดิเรกที่จะลดความเครียดในชีวิตประจำวันนะพี่เมธ
ช่วยให้เกิดความบรรเทาผ่อนคลายหรือว่า
อืม
อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องไปหาเรื่องเครียดมาใส่เพิ่ม
ใช่สมมุตินะว่าตอนเนี้ยเราได้รับผลกระทบจากโควิด แบบเศรษฐกิจมีปัญหาแต่ถ้าเรายังไปอ่านหนังสือแบบ บทวิเคราะห์ทางเศรษฐกิจในช่วงแบบ1 ปีข้างหน้าหลังโควิดจะเป็นยังไงคือมันก็ยิ่งทำให้เราเครียดเปล่าวะ
มันก็แบบว่าไอ้นั่นก็กระทบไอ้นี่ก็ลำบากไอ้นั่นก็ปิดไอ้นี่ก็เลิกจ้างเนี่ย <laughs> ยิ่งแบบเสริมกับความเครียดความ รู้สึกแย่ในใจอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
มันก็จะยิ่งแบบอาจจะยิ่งทำให้ชีวิตไม่ดีไปมากกว่าเดิมอะไรเงี้ยเออก็หลีกเลี่ยงการอ่านเรื่องแบบนั้นไปซะ
ครับ
ส่วนต่อไปการ สร้างบรรยากาศในการอ่านหนังสือที่ดีก็มีส่วนสำคัญในการ เป็นเหมือนเป็นแรงบันดาลใจให้เราเกิดความรู้สึกในการอยากอ่านหนังสือเหมือนกันนะพี่เมธ ผมไปอ่านเจอมาเขาบอกว่า เป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือของฝรั่งอะครับเหมือนกับเป็นไม่แน่ใจนักจิตวิทยาหรืออะไรสักอย่างเขาชอบอ่านหนังสือมาก
ครับ
เขาเล่าว่าควรจะสร้างบรรยากาศในการอ่านหนังสือที่ดีที่เรารู้สึกว่าเอ้ยบรรยากาศแบบนี้มันน่าอ่านหนังสือนะทุกๆวัน
มันต้องเป็นยังไงเขาบอกไหม
อย่าง คนเนี้ยเขาบอกว่ามันไม่จำเป็นต้องเหมือนกันนะทุกคนน่ะแต่ว่าเขายกตัวอย่างว่าเขาอ่ะชอบอ่านหนังสือก่อนนอนประมาณ40นาทีก่อนนอนของทุกวันเพราะเขาบอกว่ามันจะทำให้เขาอ่ะ อ่านหนังสือแล้วหลับสบาย
อืม
เขาก็จะใช้ช่วงนี้แหละ เอาบรรยากาศแบบนี้เป็นเหมือนแรงบันดาลใจที่ทำให้เขาสามารถอ่านหนังสือได้ทุกวันแล้วก็ เขาก็บอกว่า ควรจะหาจัดมุมในการอ่านหนังสือที่เราชอบ อย่างเช่นเขายกตัวอย่างว่าของเขาอ่ะจะชอบอ่านหนังสือบนเตียงนอนก็คือตั้งหมอนแล้วก็พิงไปกับหัวเตียงแบบเขาเรียกว่าอะไร
อืม
กึ่งนั่งกึ่งนอนอ่ะ
อืม
แล้วก็มีโคมไฟอ่านหนังสืออยู่ตั้งอยู่ที่โต๊ะหัวเตียงอะไรเงี้ยแล้วก็เปิดไฟ เป็นไฟแบบสีเหลืองสีส้มเขาบอกว่ามันจะทำให้บรรยากาศอ่ะรู้สึกสบายๆ รู้สึกแบบได้เอนตัวลงไปแสงไฟกำลังดีไม่ปวดตาอ่านหนังสือได้เหมาะสมอะไรแบบเนี้ย มันก็จะทำให้เขารู้สึกว่าเนี่ยมันเกิดการผ่อนคลายได้จริงๆเพราะบรรยากาศการอ่านที่เขาสร้างขึ้นมา
อืมอันนี้จริงๆก็พูดได้ว่าหลายๆคนอาจจะเคยอ่านมาว่า มันมีแนวคิดเยอะนะครับว่าอย่างเช่นก่อนนอนไม่ควรอ่านหนังสือเพราะว่ามันทำให้เรา
อืม
อาจจะแบบประสาทตื่นตัวแล้วนอนหลับยากแต่บางคนก็อาจจะบอกว่าอ่านหนังสือนี่แหละตัวง่วงเลยคืออ่านเสร็จปั๊บพร้อมนอนก็คือปิดหนังสือหลับต่อได้เลยอันนี้ก็
อืม
เราเชื่อว่าแล้วแต่ละกันว่าใครสะดวกแบบไหนถนัดแบบไหนก็ว่ากันไปแต่ว่า บรรยากาศอย่างหนึ่งที่ผมชอบเวลาอ่านหนังสือนะคือช่วงกลางวันเนี่ยผมก็จะแบบว่า อาจจะเตรียมน้ำเตรียมขนม
อืม
แล้วก็นั่งอ่านหนังสือแบบหาที่เอนตัวสบายๆแต่ว่าอ่านไปด้วยสามารถ หิวน้ำกินน้ำหิวขนมกินขนมอะไรเงี้ยแบบอยู่ใกล้ตัวไม่ต้องลุกไปลุกมาหลายรอบบางทีก็ช่วยได้คือแบบช่วยให้
อืม
เขาเรียกว่าให้ความพร้อมมันอยู่รอบๆตัวเราอ่ะไม่ต้องแบบว่า
ใช่
อ่านไปได้นิดนึงแล้วหิวน้ำอ่ะต้องลุกไปกินน้ำอีกอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่ส่วน วิธีที่ห้าเป็นวิธีสุดท้ายแล้วครับพี่เมธ
ครับ
ก็คือ ให้หาเหมือนกับสังคมคนที่รักการอ่านเหมือนเราสมัยก่อนอ่ะผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่มันจะเป็นเหมือนแบบเป็นชมรมหนังสือเหรอที่คนชอบอ่านหนังสือเหมือนกันก็จะมาอยู่รวมกันอ่ะ
อาจจะเป็นถ้าแปลภาษาง่ายๆก็เรียกว่าบุ๊คคลับอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเหมือนกับ
เออประมาณนั้นน่ะเป็น book club แต่ว่าทีเนี้ยในยุคปัจจุบันใช่ไหมไอ้ book club ที่จะแบบไปเจอตัวจริงกันน่ะมันคงไม่ได้มีแล้วแหละแต่ว่าตอนเนี้ยในโซเชียลมีเดียในกลุ่ม Facebook ใช่ปะมันก็จะมีกลุ่มคนที่ชอบอ่านหนังสืออยู่เยอะมากเราก็สามารถเข้าไปจอยกลุ่มกับเขาได้มันก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะทำให้เรารู้สึก เกิดแรงบันดาลใจในการอ่านหนังสือแล้วก็ อย่างข้อหนึ่งข้อสองที่บอกว่าเราไม่จำเป็นต้องตามอ่านแบบคนอื่นไปทั้งหมดใช่ไหมแต่จริงๆแล้วอ่ะการที่เราเข้าไปอยู่ ในกลุ่มคนอ่านหนังสืออ่ะมันก็ทำให้เรารู้จักหนังสือใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นนะพี่เมธ
แล้วอาจจะรวมถึงมีการรีวิวใช่ไหมว่าหนังสือเล่มนี้มันพูดถึงเนื้อหาประมาณนี้มันดีมากเลยควรจะอ่านนะอะไรเงี้ยก็จะได้ประกอบการตัดสินใจว่า
อืม
จะซื้อมาหรือจะหามาจะยืมมาอ่านได้ไหมอะไรอย่างนี้
ใช่แล้วมันก็จะเป็นบรรยากาศที่ เมื่อคนที่มีความชอบแบบเดียวกันอยู่ในกลุ่มเดียวกันน่ะมันก็จะเป็นบรรยากาศที่ทำให้เราแบบเปิดใจ รับกับ เขาเรียกอะไรนะ หนังสือใหม่ๆที่เรายังไม่เคยอ่านได้มากขึ้นด้วย
แต่นี้ก็ต้องบอกว่าก็ต้องเลือกคลับหรือเลือกกลุ่มที่สนใจหนังสือประเภทเดียวกันนะต้องถามตัวเองว่าชอบประเภทไหนไม่ใช่ว่า
อืม อืม
ชอบวิทยาศาสตร์แล้วไปเข้ากลุ่มของขลังอะไรนะ <laughs> มันอาจจะไม่ตรง
เออ ใช่
ความต้องการไม่ตรงความชอบ
อืม
ก็ถือว่าการเข้าสังคมก็จะมีส่วนช่วยให้เราน่าจะอ่านได้ง่ายขึ้นสนุกขึ้น
ส่วน อืม
มีการได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นหลังจากที่อ่านจบแล้ว
อืม ใช่เฮ้ยแต่ผมมองว่า ถ้าสังคมใน Facebook อ่ะมันไกลเกินไปนะผมมองว่าครอบครัวก็มีส่วนที่ทำให้เราอยากอ่านหนังสือเหมือนกันนะ อย่างถ้าบ้านผมอ่ะพ่อแม่เป็นคนชอบอ่าน เขาก็จะชอบเอาหนังสือที่เขามีอ่ะมาเล่าให้เราฟังว่าเออเล่มเนี้ยน่าสนใจตาวลองอ่านสิอะไรแบบเนี้ยเขาก็จะมีพูดเหมือนกัน พอเราไปอ่านตามเขาเราก็สามารถมาคุยกับเขาอะว่าเอ้ยเราอ่านแล้วเราคิดแบบนี้ว่ะมันก็ยิ่งเหมือนเป็นการแบบทำให้เกิดความรู้สึกอยากอ่านหนังสือเล่มต่อๆไปเหมือนกันนะพี่เมธ
และเป็นการสร้างสัมพันธ์ในครอบครัวได้ว่าสามารถมีเรื่องที่จะมาสนทนามาคุยกันได้ว่าอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วได้มุมมองความคิดยังไงตรงนั้นตรงนี้มันมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม อืมใช่
อ่ะเราได้ข้อดีมา5ข้อ อ่านมากๆไม่ได้บอกว่าเป็นคุณภาพเสมอไปถ้าอ่านแล้วไม่ชอบจะหยุดก็ได้ไม่ผิด
อืม
หลีกเลี่ยงการอ่านเรื่องเครียดๆถ้าคุณไม่ชอบ
อืม
สร้างบรรยากาศการอ่านที่ดีแล้วก็อยู่ในสังคมของคนที่รักการอ่าน พอได้
ใช่
4-5 เทคนิคนี้แล้วปั๊บตาวสรุปหน่อยว่า วันนี้ที่เราคุยเรื่องเทคนิคการอ่านในช่วงเวลาเครียดๆแบบนี้เราอยากจะบอกอะไรกับคุณผู้ฟัง
ผมรู้สึกว่าการอ่านหนังสือเนี่ยมันก็เป็นกิจกรรมงานอดิเรกชนิดหนึ่งซึ่ง ถ้าเราไม่ได้มีความรู้สึกที่ชอบอ่านหนังสือโดยธรรมชาติของเราอยู่แล้วอะพี่เมธเราก็ไม่จำเป็นต้องไปฝืนทำมันก็ได้เพราะ เราอาจจะมีกิจกรรมหรืองานอดิเรกอื่นที่เราชอบแล้วก็มีความสุข enjoy ไปกับมันมากกว่าการอ่านหนังสือก็เป็นไปได้เหมือนกัน
สำหรับผมนะครับผมเห็นว่า แม้คุณจะไม่ชอบการอ่าน
อืม
ไม่ใช่เป็นนักอ่านแต่ว่าฝึกไว้บ้างอ่านไว้บ้างก็ดีเพราะว่าอย่างน้อยการอ่านมันก็เป็นการเพิ่มความรู้เพิ่มสิ่งที่เราไม่ เขาเรียกนะลดสิ่งที่เราไม่รู้ลงหรือว่าเพิ่มสิ่งที่เราจะรู้มากขึ้นได้ก็เป็นประโยชน์ที่เราได้รับเองนั่นแหละ
อืม
อ่านไว้บ้าง ก็น่าจะมีประโยชน์แหละ แล้วก็อยากฝากทิ้งท้ายอีกนิดนึงว่าหนังสือที่ดีนะครับคือหนังสือที่เราอ่านใครบอกว่าหนังสือเล่มนี้ดียังไงถ้าเราซื้อมาแล้วเราไม่อ่านเนี่ยมันก็จะเป็นหนังสือที่ดีไม่ได้
อืม อ่าใช่
โอเค วันนี้ก็ถือว่ามาแชร์ประสบการณ์มาแชร์ความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของการอ่านประมาณนี้ ไว้เดี๋ยว ครั้งหน้าตาวมีอะไรมาแชร์อีกก็เดี๋ยวฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ
ครับผม
สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราสองคนก็ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Brand Inside Podcast. It's what you're listening to.